เรื่องครับพี่กบเนี่ย จะเอาต้น ทองหลางนะมาปลูกในสวนทุเรียนแล้วก็เริ่มมีการปลูกแล้วบ้างแล้วนะฮะแต่ต้นนี้พี่กบเอามาแล้วก็มาชำใส่กระถางเพื่อนเห็นนะมีสองต้นนะครับก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็นะจริงๆแล้วพี่กบลองขยับดูนะครับปรากฏว่าเพื่อนๆเนี่ยมาดูนะฮะนี่ขยับแล้วปรากฏว่าเห็นว่า ราก นะฮะรากมันมันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเพื่อน นี่ เนี่ย เนี่ยรากทองหลางเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็นี่นี่เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนมองเห็นไหมฮะนี่พี่กบวางไว้ตรงนี้ตั้งแต่ประมาณช่วง ต้นต้นฝนนะนะฮะเมื่อประมาณสักสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ดูครับมัน มันเป็นรากที่ ที่มันชอนชัยอยู่บนหน้าดินนะเพื่อนเห็นไหมเดี๋ยวพี่กบดึงให้ดูนะ เนี่ย เนี่ย รากแบบนี้นะครับที่เขาบอกว่าทองหลางเนี่ยเป็นพืชพี่เลี้ยงของพวกไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรืออะไรนะเพราะว่า รากของมันเนี่ยนะครับ เอ่อ มันเป็นลักษณะแบบนี้ มันช่วยในการเขาเรียกว่าโอ้โห ในการดูดพวกธาตุอาหารนะฮะ ที่เอามาจากจุลินทรีย์นะจุลินทรีย์ในดินนะครับมันมันเป็นตัวที่ช่วยนะฮะเนี่ยดูครับเพื่อนเนี่ยรากมันเป็นแบบนี้เลย เนี่ยคือสุดยอดเลยนะนี่นี่ขนาดอยู่ในกระถางเนี่ยนะเพื่อนครับเอ้ย เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ดูดิรากมันออกมาแบบนี้ ก็ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นต้นไม้ที่เก่งในเรื่องของการหาอาหาร นะครับเก่งในการหาอาหารบนหน้าดินแล้วก็มันก็จะช่วยนะที่เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องของการ ส่งเสริมรากต้นไม้อื่นด้วยนะครับเหมือนมันมันหาอาหารเผื่อรากอื่นได้ดีนั่นเอง นะครับพี่กบก็เลยจะเอา ทองหลางมาลงในในแปลงทุเรียนนะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เห็นนี้ก็คือเป็นตัว ยิ่งทำให้ทำให้จูงใจเนาะให้พี่กบนะฮะมีความสนใจเรื่องการดูแลทุเรียนโดยใช้ต้นทองหลางนะครับอย่างที่เขาพูดกัน เนี่ยเพื่อนครับประมาณ สามสี่ เดือนเท่านั้นเองสาม สามเดือนประมาณสามเดือนที่พี่กบมาวางไว้ตรงนี้แล้วรากมันออกมาแบบนี้ครับ กระถางนี้พี่กบเปลี่ยนคือตอนแรกอะต้นมันไม่ใหญ่มากนะครับแต่พี่กบเพิ่งมาลงในกระถางเอ่อพอซื้อมาปุ๊บใส่กระถางไว้ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่ารากเนี่ยนะดูอย่างนี้มันยังหากินได้เลยนะครับเพื่อน เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยมีหินเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะมันยังชอนชัยหาอาหารได้เลยมันมันเก่งมากๆอะ มันเป็นต้นไม้พี่เลี้ยง อย่างทุเรียนเนี่ยฮะอย่างดีเลยครับเพราะอะไรครับเพราะมันมีรากเก่งแบบนี้มันหาหาอาหารได้เก่งแล้วมันก็จะส่งเสริมนะครับให้ให้ทุเรียนนะครับหรือให้ต้นไม้อื่นของเรานะได้อาหารไปด้วย เนาะพี่กบก็เลยทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับ อ่าเนาะโอเคเลยนะครับ นี่นะครับนะฮะเดี๋ยวพี่กบจะย้ายไปลงแปลงแล้วนะครับ โอเคฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนครับ